โคปกะโมคคัลลานสูตร โคปกะโมคคัลลานสูตรเป็นอีกพระสูตรหนึ่ง ที่เกิดขึ้นหลังพุทธปรินิพพาน อรรถกถากล่าวว่า เหตุการณ์ในพระสูตรนี้มีขึ้นหลังจากเสร็จสิ้นการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ที่เมืองกุสินาราแล้ว เสร็จจากงานนั้นพระอานนท์ก็เดินทางสู่กรุงราชคฤห์เพื่อทำการสังคายนา เข้าพำนักที่วัดเวฬุวัน พระเจ้าปัจโชตตามที่กล่าวถึงในพระสูตรนี้หมายถึงพระเจ้าจันทปัจโชตแห่งกรุงอุเชนีแคว้นอวันตี ซึ่งเป็นพระสหายของพระเจ้าพิมพิสาร พระชนกของพระเจ้าอชาตศัตรู มิตรภาพระหว่างสองพระองค์นั้นแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เมื่อพระเจ้าพิมพิสารส่งหมอชีวกไปปรุงเภสัชถวาย การที่พระเจ้าอชาตศัตรูปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสาร และจะขึ้นครองราชย์นั้นทำให้พระเจ้าปัจโชตทรงเจ็บแค้นแทนพระสหายถึงกับทรงปรารภในที่ประชุม เรื่องนี้ทำให้พระเจ้าอชาตศัตรูเกิดความระแวงว่าจะเกิดศึกรุกรานได้ จึงปรับปรุงซ่อมแซมพระนครให้อยู่ในสภาพเตรียมพร้อม เรื่อง ไม่มีพระสาวกทัดเทียมพระพุทธองค์โดยธรรม หลังจากพระบรมศาสดาทรงปรินิพพานแล้วไม่นาน พระอานนท์พำนักอยู่ที่วัดเวฬุวันกรุงราชคฤห์ เวลานั้นพระเจ้าอชาตศัตรูทรงระแวงพระเจ้าปัจโชต จึงมีพระบัญชาให้ปรับปรุงซ่อมแซมกรุงราชคฤห์ วันหนึ่ง พระอานนท์เข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ เห็นว่ายังเช้าเกินไป ท่านจึงแวะไปหาพราหมณ์โคปกะโมคคัลลานะยังที่ทำงาน พราหมณ์เห็นแต่ไกลก็ออกไปนิมนต์ด้วยความดีใจ เพราะพระอานนท์ไม่ได้แวะเวียนมานานแล้ว พอนั่งกันเรียบร้อยพราหมณ์ก็ยกข้อสงสัยถามขึ้นว่า มีภิกษุสักรูปไหม ที่เพียบพร้อมด้วยธรรมทุกข้อทุกประการที่พระพุทธองค์ทรงมี พระอานนท์ตอบคำถามว่า ไม่มีเลยแม้แต่รูปเดียว เหตุที่ว่าไม่มีเพราะพระพุทธองค์ทรงยังอริยมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิด ทรงสอนอริยมรรคที่ยังไม่มีใครสอน ทรงทราบทรงรู้และทรงปราดเปรื่องในอริยมรรค ส่วนพระสาวกทั้งหลายเป็นผู้ปฏิบัติตามอริยมรรคที่ทรงสอน มีอริยมรรคภายหลัง การสนทนาระหว่างพระอานนท์กับพราหมณ์ค้างอยู่ตรงนี้ เรื่องไม่มีการแต่งตั้งประมุขสงฆ์แทนพระพุทธองค์ ในเวลาเดียวกันนั้น มหาอมาตย์วัสการพราหมณ์แห่งแคว้นมคธ กำลังเดินตรวจงานในกรุงราชคฤห์ ได้เข้าไปยังที่ทำงานของโคปกะโมคคัลลานะ ซึ่งมีพระอานนท์นั่งอยู่ด้วย หลังจากได้ทักทายกันตามธรรมเนียมและนั่งลงแล้ว วัสการพราหมณ์ได้นมัสการถามพระอานนท์ว่า กำลังสนทนากันด้วยเรื่องอะไร ซึ่งพระอานนท์ก็ได้เล่าให้ฟังในเรื่องที่พูดคุยกับโคปกะโมคคัลลานะนั้น จากนั้นวัสการพราหมณ์ก็ถามขึ้นว่า มีภิกษุสักรูปไหม ที่พระพุทธองค์ทรงแต่งตั้งให้เป็นที่พึ่งของสงฆ์เมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้ว พระอานนท์ตอบว่า ไม่มีเลยแม้แต่รูปเดียว วัสการพราหมณ์ถามอีกว่า มีภิกษุสักรูปไหม ที่หมู่สงฆ์แต่งตั้งให้เป็นที่พึ่งแทนพระพุทธองค์เมื่อทรงล่วงลับไป พระอานนท์ก็ตอบเหมือนเดิมว่าไม่มีเลย เมื่อสงฆ์ไม่มีที่พึ่งอย่างนี้ อะไรเล่าจะช่วยให้สงฆ์เกิดความสามัคคีกันได้ด้วยดี วัสการพราหมณ์ถามด้วยความสงสัย พระอานนท์ตอบว่า ท่านพราหมณ์ ไม่ใช่ว่าพวกอาตมาไม่มีที่พึ่งเลย ที่พึ่งของพวกอาตมาภาพคือธรรม เรามีธรรมเป็นที่พึ่ง เรื่องอริยสงฆ์เคารพนับถือกันโดยธรรม วัสการพราหมณ์ได้ฟังก็แสดงความไม่เข้าใจ พระอานนท์จึงขยายความดังนี้ ท่านพราหมณ์ เป็นความจริงที่ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงรู้ทรงเห็น ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ทรงบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลาย ทรงแสดงปาติโมกข์แก่ภิกษุทั้งหลาย ทุกๆวันอุโบสถ พวกอาตมาภาพเท่าที่อยู่อาศัยคามเขตเดียวกันทุกรูปจะประชุมร่วมกัน แล้วนิมนต์ภิกษุรูปที่สวดปาติโมกข์ได้เป็นผู้สวด ระหว่างที่สวดปาติโมกข์อยู่ หากปรากฏภิกษุมีอาบัติ และความผิดที่ล่วงละเมิด พวกอาตมาภาพก็จะให้เธอทำให้ถูกตามพระดำรัสคำสอน ฉะนั้นก็เท่ากับว่า ไม่มีพระคุณท่านรูปใดสั่งสอนให้พวกอาตมาภาพกระทำ ธรรมต่างหากพาให้พวกอาตมาภาพกระทำ วัสการพราหมณ์ยังมิวายอยากจะรู้ว่า มีภิกษุสักรูปไหมที่หมู่สงฆ์สักการะเคารพบูชา นับถือและยกขึ้นเป็นที่พึ่งเป็นประธานสงฆ์ พระอานนท์ตอบว่ามีอยู่รูปหนึ่ง ท่านรูปนั้นเป็นภิกษุซึ่งมีธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส สิบประการ ตามที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้คือ หนึ่ง เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยปาติโมกขสังวร เพียบพร้อมด้วยอาจาระและโคจร เห็นภัยแม้ในความผิดเล็กๆน้อยๆ ถือปฏิบัติในสิกขาบททั้งหลาย สอง เป็นพหูสูต ศึกษาและจดจำธรรมไว้มาก และเข้าใจแจ่มแจ้งในธรรมทั้งหลาย สาม สันโดษด้วยปัจจัยสี่ สี่ ได้รูปฌานสี่สำหรับอยู่สบายในชีวิตปัจจุบันในทันทีที่ต้องการ ห้า มีอิทธิปาฏิหาริย์แสดงได้หลากหลาย หก ได้ทิพยโสตสามารถฟังทั้งเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์เกินวิสัยมนุษย์ทั่วไป เจ็ด ได้เจโตปริยญาณกำหนดรู้จิตของผู้อื่นได้ แปด ได้บุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ เก้า ได้จุตูปปาตญาณอย่างรู้การตายการเกิดของหมู่สัตว์ได้ สิบ บรรลุเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติเป็นพระอรหันต์ โปรดสังเกตว่า พระอานนท์ไม่ได้ระบุชื่อพระเถระรูปใดรูปหนึ่ง แม้กระทั่งพระมหากัสสปะ และในธรรมสิบประการนี้ก็ไม่มีคุณสมบัติว่าด้วยอายุพรรษาด้วย เท่ากับบอกว่าภิกษุผู้นำจะต้องมีความน่าเลื่อมใสเป็นสำคัญ เรื่องฌานที่ดีก็มี ฌานที่ไม่ดีก็มี เมื่อพระอานนท์กล่าวจบ วัสการพราหมณ์ก็เรียกเสนาบดีชื่อ อุปนันทะมาพูดให้เข้าใจอีกว่า การที่ภิกษุทั้งหลายยกย่องสักการะธรรม หนักในธรรม เคารพธรรม นับถือธรรม บูชาธรรมกันอย่างนี้ ก็หมายความว่า นอกจากธรรม ก็ไม่มีอะไรอย่างอื่น ที่จะให้ภิกษุทั้งหลายสักการะเคารพนับถือบูชาเป็นที่พึ่งได้ กล่าวแล้วก็หันไปถามพระอานนท์ว่า เวลานี้พระคุณท่านพำนักอยู่ที่ไหน เมื่อพระอานนท์ตอบว่า พำนักอยู่ที่วัดเวฬุวัน วัสการพราหมณ์ก็ถามถึงสภาพของวัดเวฬุวัน ว่ายังเป็นที่ร่มรื่นสงบเงียบลมเย็นโชย เป็นที่หย่อนใจ เหมาะแก่การหลีกเร้นบำเพ็ญฌานอยู่หรือ พระอานนท์ตอบว่า วัดเวฬุวันอยู่ในบรรยากาศที่ดีอยู่ทุกอย่าง ทั้งนี้ก็เพราะผู้ดูแลคุ้มครองอย่างท่านพราหมณ์นั่นเอง วัสการพราหมณ์ได้ฟังดังนั้นก็กล่าวว่า ความจริง ที่วัดเวฬุวันสงบร่มรื่นอย่างนั้น ก็เพราะมีพระคุณเจ้าทั้งหลายบำเพ็ญฌาน และได้ฌานอยู่เป็นปกติต่างหาก แล้วเล่าถวายเรื่องที่เขาประสบมาด้วยตัวเอง ที่กูตาคารสาลาป่ามหาวัน กรุงเวสาลี ว่าครั้งหนึ่งได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ที่นั่น พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนเรื่องฌานได้อย่างวิจิตรพิสดาร ทรงเป็นผู้เพ่งฌานและมีฌานเป็นปกติ และทรงยกย่องฌานทุกประเภท พระอานนท์กล่าวชี้แจงในเรื่องนี้ว่า ฌานที่ยังเกาะเกี่ยวอยู่กับนิวรณ์ห้า คือกามราคะ พยาบาท ถีนมิทธะ หรือความง่วงซึมหมกมุ่น อุทธัจจะกุกุจจะ หรือความฟุ้งซ่านรำคาญ และวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย พระพุทธองค์ไม่ทรงยกย่อง ฌานที่ทรงยกย่องคือการที่ภิกษุสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม ละนิวรณ์ห้าได้ เข้าปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน เป็นฌานที่ทรงยกย่อง วันนั้น วัสการพราหมณ์จากลาไปด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องฌานตามที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ ให้หลังไม่นาน พราหมณ์โคปกะโมคคัลลานะ ก็กล่าวกับพระอานนท์ว่า ตนยังไม่ได้รับคำตอบในเรื่องที่ถามว่า มีไหมภิกษุสักรูปหนึ่งที่เพียบพร้อมด้วยธรรมทุกข้อทุกประการ อย่างที่พระพุทธองค์ทรงมี พระอานนท์ต้องทบทวนคำตอบที่ตอบไปแล้วอีกครั้งหนึ่ง จบ โคปกะโมคคัลลานสูตร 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 เป็นอีกพระสูตรหนึ่ง ที่เกิดขึ้นหลังพุทธปรินิพพาน อรรถกถากล่าวว่า เหตุการณ์ในพระสูตรนี้มีขึ้นหลังจากเสร็จสิ้นการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ที่เมืองกุสินาราแล้ว เสร็จจากงานนั้น พระอานนท์ก็เดินทางสู่กรุงราชคฤห์เพื่อทำการสังคายนา เข้าพำนักที่วัดเวฬุวัน พระเจ้าปัจโชตตามที่กล่าวถึงในพระสูตรนี้ หมายถึงพระเจ้าจันทปัจโชตแห่งกรุงอุเชนี แคว้นอวันตี ซึ่งเป็นพระสหายของพระเจ้าพิมพิสาร พระชนกของพระเจ้าอชาตศัตรู มิตรภาพระหว่างสองพระองค์นั้นแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เมื่อพระเจ้าพิมพิสารส่งหมอชีวกไปปรุงเภสัชถวาย การที่พระเจ้าอชาตศัตรูปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสาร และจะขึ้นครองราชย์นั้นทำให้พระเจ้าปัดโชตทรงเจ็บแค้นแทนพระสหายถึงกับทรงปรารภในที่ประชุม เรื่องนี้ทำให้พระเจ้าอชาตศัตรูเกิดความระแวงว่าจะเกิดศึกรุกรานได้ จึงปรับปรุงซ่อมแซมพระนครให้อยู่ในสภาพเตรียมพร้อม เรื่อง ไม่มีพระสาวกทัดเทียมพระพุทธองค์โดยธรรม หลังจากพระบรมศาสดาทรงปรินิพพานแล้วไม่นาน พระอานนท์พำนักอยู่ที่วัดเวฬุวันกรุงราชคฤห์ เวลานั้นพระเจ้าอชาตศัตรูทรงระแวงพระเจ้าปัดโชต จึงมีพระบัญชาให้ปรับปรุงซ่อมแซมกรุงราชคฤห์ วันหนึ่ง พระอานนท์เข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ เห็นว่ายังเช้าเกินไป ท่านจึงแวะไปหาพราหมณ์โคปกะโมคคัลลานะยังที่ทำงาน พราหมณ์เห็นแต่ไกลก็ออกไปนิมนต์ด้วยความดีใจ เพราะพระอานนท์ไม่ได้แวะเวียนมานานแล้ว พอนั่งกันเรียบร้อยพราหมณ์ก็ยกข้อสงสัยถามขึ้นว่า มีภิกษุสักรูปไหม ที่เพียบพร้อมด้วยธรรมทุกข้อทุกประการที่พระพุทธองค์ทรงมี พระอานนท์ตอบคำถามว่า ไม่มีเลยแม้แต่รูปเดียว เหตุที่ว่าไม่มีเพราะพระพุทธองค์ทรงยังอริยมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิด ทรงสอนอริยมรรคที่ยังไม่มีใครสอน ทรงทราบทรงรู้และทรงปราดเปรื่องในอริยมรรค ส่วนพระสาวกทั้งหลายเป็นผู้ปฏิบัติตามอริยมรรคที่ทรงสอน มีอริยมรรคภายหลัง การสนทนาระหว่างพระอานนท์กับพราหมณ์ค้างอยู่ตรงนี้ เรื่อง ไม่มีการแต่งตั้งประมุขสงฆ์แทนพระพุทธองค์ ในเวลาเดียวกันนั้น มหาอมาตย์วัสการพราหมณ์แห่งแคว้นมคธ กำลังเดินตรวจงานในกรุงราชคฤห์ ได้เข้าไปยังที่ทำงานของโคปกะโมคคัลลานะ ซึ่งมีพระอานนท์นั่งอยู่ด้วย หลังจากได้ทักทายกันตามธรรมเนียมและนั่งลงแล้ว วัสการพราหมณ์ได้นมัสการถามพระอานนท์ว่า กำลังสนทนากันด้วยเรื่องอะไร ซึ่งพระอานนท์ก็ได้เล่าให้ฟังในเรื่องที่พูดคุยกับโคปกะโมคคัลลานะนั้น จากนั้นวัสการพราหมณ์ก็ถามขึ้นว่า มีภิกษุสักรูปไหม ที่พระพุทธองค์ทรงแต่งตั้งให้เป็นที่พึ่งของสงฆ์เมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้ว พระอานนท์ตอบว่า ไม่มีเลยแม้แต่รูปเดียว วัสการพราหมณ์ถามอีกว่า มีภิกษุสักรูปไหม ที่หมู่สงฆ์แต่งตั้งให้เป็นที่พึ่งแทนพระพุทธองค์เมื่อทรงล่วงลับไป พระอานนท์ก็ตอบเหมือนเดิมว่าไม่มีเลย เมื่อสงฆ์ไม่มีที่พึ่งอย่างนี้ อะไรเล่าจะช่วยให้สงฆ์เกิดความสามัคคีกันได้ด้วยดี วัสการพราหมณ์ถามด้วยความสงสัย พระอานนท์ตอบว่า ท่านพราหมณ์ ไม่ใช่ว่าพวกอาตมาไม่มีที่พึ่งเลย ที่พึ่งของพวกอาตมาภาพคือธรรม เรามีธรรมเป็นที่พึ่ง เรื่องอริยสงฆ์เคารพนับถือกันโดยธรรม วัสการพราหมณ์ได้ฟังก็แสดงความไม่เข้าใจ พระอานนท์จึงขยายความดังนี้ ท่านพราหมณ์ เป็นความจริงที่ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงรู้ทรงเห็น ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ทรงบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลาย ทรงแสดงปาติโมกข์แก่ภิกษุทั้งหลาย ทุกๆวันอุโบสถ พวกอาตมาภาพเท่าที่อยู่อาศัยคามเขตเดียวกันทุกรูปจะประชุมร่วมกัน แล้วนิมนต์ภิกษุรูปที่สวดปาติโมกข์ได้เป็นผู้สวด ระหว่างที่สวดปาติโมกข์อยู่ หากปรากฏภิกษุมีอาบัติ และความผิดที่ล่วงละเมิด พวกอาตมาภาพก็จะให้เธอทำให้ถูกตามพระดำรัสคำสอน ฉะนั้นก็เท่ากับว่าไม่มีพระคุณท่านรูปใดสั่งสอนให้พวกอาตมาภาพกระทำ ธรรมต่างหากพาให้พวกอาตมาภาพกระทำ วัสการพราหมณ์ยังมิวายอยากจะรู้ว่า มีภิกษุสักรูปไหมที่หมู่สงฆ์สักการะเคารพบูชา นับถือและยกขึ้นเป็นที่พึ่งเป็นประธานสงฆ์ พระอานนท์ตอบว่ามีอยู่รูปหนึ่ง ท่านรูปนั้นเป็นภิกษุซึ่งมีธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส สิบประการ ตามที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้คือ หนึ่ง เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยปาติโมกขสังวร เพียบพร้อมด้วยอาจาระและโคจร เห็นภัยแม้ในความผิดเล็กๆน้อยๆ ถือปฏิบัติในสิกขาบททั้งหลาย สอง เป็นพหูสูต ศึกษาและจดจำธรรมไว้มาก และเข้าใจแจ่มแจ้งในธรรมทั้งหลาย สาม สันโดษด้วยปัจจัยสี่ สี่ ได้รูปฌานสี่สำหรับอยู่สบายในชีวิตปัจจุบันในทันทีที่ต้องการ ห้า มีอิทธิปาฏิหาริย์แสดงได้หลากหลาย หก ได้ทิพยโสตสามารถฟังทั้งเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์เกินวิสัยมนุษย์ทั่วไป เจ็ด ได้เจโตปริยญาณกำหนดรู้จิตของผู้อื่นได้ แปด ได้บุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ เก้า ได้จุตูปปาตญาณยังรู้การตายการเกิดของหมู่สัตว์ได้ สิบ บรรลุเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติเป็นพระอรหันต์ โปรดสังเกตว่า พระอานนท์ไม่ได้ระบุชื่อพระเถระรูปใดรูปหนึ่ง แม้กระทั่งพระมหากัสสปะ และในธรรมสิบประการนี้ก็ไม่มีคุณสมบัติว่าด้วยอายุพรรษาด้วย เท่ากับบอกว่า ภิกษุผู้นำจะต้องมีความน่าเลื่อมใสเป็นสำคัญ เรื่องฌานที่ดีก็มี ฌานที่ไม่ดีก็มี เมื่อพระอานนท์กล่าวจบ วัสการพราหมณ์ก็เรียกเสนาบดีชื่อ อุปนันทะมาพูดให้เข้าใจอีกว่า การที่ภิกษุทั้งหลายยกย่องสักการะธรรม หนักในธรรม เคารพธรรม นับถือธรรม บูชาธรรมกันอย่างนี้ ก็หมายความว่า นอกจากธรรม ก็ไม่มีอะไรอย่างอื่น ที่จะให้ภิกษุทั้งหลายสักการะเคารพนับถือบูชาเป็นที่พึ่งได้ กล่าวแล้วก็หันไปถามพระอานนท์ว่า เวลานี้พระคุณท่านพำนักอยู่ที่ไหน เมื่อพระอานนท์ตอบว่า พำนักอยู่ที่วัดเวฬุวัน วัสการพราหมณ์ก็ถามถึงสภาพของวัดเวฬุวัน ว่ายังเป็นที่ร่มรื่นสงบเงียบลมเย็นโชย เป็นที่หย่อนใจ เหมาะแก่การหลีกเร้นบำเพ็ญฌานอยู่หรือ พระอานนท์ตอบว่า วัดเวฬุวันอยู่ในบรรยากาศที่ดีอยู่ทุกอย่าง ทั้งนี้ก็เพราะผู้ดูแลคุ้มครองอย่างท่านพราหมณ์นั่นเอง วัสการพราหมณ์ได้ฟังดังนั้นก็กล่าวว่า ความจริง ที่วัดเวฬุวันสงบร่มรื่นอย่างนั้น ก็เพราะมีพระคุณเจ้าทั้งหลายบำเพ็ญฌาน และได้ฌานอยู่เป็นปกติต่างหาก แล้วเล่าถวายเรื่องที่เขาประสบมาด้วยตัวเอง ที่กูตาคารสาลาป่ามหาวัน กรุงเวสาลี ว่าครั้งหนึ่งได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ที่นั่น พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนเรื่องฌานได้อย่างวิจิตรพิสดาร ทรงเป็นผู้เพ่งฌานและมีฌานเป็นปกติ และทรงยกย่องฌานทุกประเภท พระอานนท์กล่าวชี้แจงในเรื่องนี้ว่า ฌานที่ยังเกาะเกี่ยวอยู่กับนิวรณ์ห้า คือกามราคะ พยาบาท ถีนมิทธะ หรือความง่วงซึมหมกมุ่น อุทธัจจะกุกุจจะ หรือความฟุ้งซ่านรำคาญ และวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย พระพุทธองค์ไม่ทรงยกย่อง ฌานที่ทรงยกย่องคือการที่ภิกษุสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม ละนิวรณ์ห้าได้ เข้าปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน เป็นฌานที่ทรงยกย่อง วันนั้น วัสการพราหมณ์จากลาไปด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องฌานตามที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ ให้หลังไม่นาน พราหมณ์โคปกะโมคคัลลานะ ก็กล่าวกับพระอานนท์ว่า ตนยังไม่ได้รับคำตอบในเรื่องที่ถามว่า มีไหมภิกษุสักรูปหนึ่ง ที่เพียบพร้อมด้วยธรรมทุกข้อทุกประการ อย่างที่พระพุทธองค์ทรงมี พระอานนท์ต้องทบทวนคำตอบที่ตอบไปแล้วอีกครั้งหนึ่ง จบ โคปกะโมคคัลลานสูตร